สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอส ซี มะยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจออีกแล้วนะฮะสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้ก็มีรถตู้นะฮะปลดระวางเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะเข้ามาทั้ง สาม คันเลยนะครับ บอกได้เลยว่าล็อตนี้นะครับไม่ไม่ถึงแสนนะฮะไม่หลักหมื่นด้วยอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะฮะใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับไว้ใช้งานหรือว่าไว้วิ่งงานนะครับไว้ใช้ในครอบครัวนะครับ สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์นะฮะ ได้เลยที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับอ่ะ วันนี้นะผมจะมา พาลูกค้าชมในส่วนตัวรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะด้านหน้าผมนี้เลยนะครับเป็นตัวคอมพิวเตอร์นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ นะครับปี สิบเจ็ด นะครับไมล์คันนี้ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับสวยๆเลยนะฮะราคานะครับพิเศษพิเศษไปเลยนะเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้จัดได้แบบล้นๆเลยนะครับอ่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัวรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับตัวกันดั้มด้านหน้าผมนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า รถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้น่าสนใจไงนะครับผมบอกได้เลยว่าใครพลาดนะครับน่าเสียดายแน่นอนผมมีอยู่สามคันนะฮะล็อตเดียวกันเลยไม่ไม่ถึงแสนทั้งสามคันเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับนะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไฟหน้าแบบ ใสมากลูกค้าดูดิ ใสมากนะครับกระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะนะครับสองชั้นแบบนี้เลยนะครับนี่ป้ายทะเบียนสวยด้วยสามสองเจ็ดนะฮะกรุงเทพมหานครนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะราคาเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นั่นเองนะฮะลูกค้าโหบอกได้เลยว่านะครับรถตู้มาแรงมากตอนนี้นะครับ ดูนะบางๆเลยนะครับยางจะได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะล้อกระทะนะครับนะครับขอบ สิบห้า นะฮะเป็นยางของ Firestone นะครับตัวรถเนี่ยคือเดิมมากนะลูกค้าเดิมมากเลยนะครับ นะในส่วนตัว นะฮะโลโก้ลายน้ำต่างๆเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะฮะลูกค้านี่เลย สวยกริบมากนะกริบมากเลย นี่นะฮะ นะไฟท้ายใสๆเลยนะครับ คมสันต่างๆเดิมๆนะครับนี่กระจกไล่ฝ้าแล้วอ่านะฮะ สวยอ่ะลูกค้าคันนี้นะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะใครสนใจกินกลางมาได้เลยนะครับเป็นเบาะสี่แถวนะเป็นเบาะผ้าสี่แถวแบบนี้นะครับเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานนะครับกรมตำรวจแห่งชาตินะครับนี่เลยสวยมากนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตคลิปกริปเลยนะครับนี่คลิปกริปเลยนะฮะดูนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยลูกค้า นะครับนะเป็นสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะครับนะครับนี่นะครับโคมต่างๆสวยๆเลยนะครับนี่นะครับสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ นะอันนี้เบาะก็คือติดมาจากศูนย์เลยนะครับติดมาจากศูนย์เลยนะครับ สวยๆนะฮะใครสนใจสามารถแวะเวียนเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะนะครับที่เสรีไทยเจ็ดสิบเปิดบริการทุกวันนะครับเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนภายในกันดู รถบางอ่ะลูกค้ารถบางมากเลยนะครับ นะตะเข็บต่างๆเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยดูนะฮะเม็ดอาร์ต ชัดๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยลูกค้าดูนะฮะ ความสดความงามความงามของรถนะฮะ นี่เลยนะครับ นะครับในส่วนตัวด้านบนนะครับ ตะเข็บนะครับสวยๆลูกค้า ดูนะฮะรถไม่มีการตัดต่อมาแน่นอนนะครับเราการันตีในส่วนของตัว body โครงสร้างตัวรถนะครับดูภายในนะครับ นะฮะกริบมากเลยนะครับกริบมากคันนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ รถจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เดือนสิงหานะฮะลูกค้า นี่เลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับใหม่มากอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ นะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อเย็นเมื่อวานนะครับใหม่มากดูดิ กริบจริงๆนะ ดูนะในส่วนตัวซอกเสื้อต่างๆเดิมๆเลย นะครับนะแอร์แบ็กคู่หน้านะครับตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับน็อตนะครับ จากโรงงานเดิมๆนี่เลยนะฮะคันนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ผมมีอยู่สามคันนะลูกค้าผมมีอยู่สามคันนะฮะใครมาก่อนได้ก่อนดูเลขไมล์นะ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ นี่เลยนะครับพวงมาลัยสีก้านนะครับกุญแจรีโมทนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย นะฮะนะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะสนใจสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับดูในส่วนตัวนะครับฝากระโปรง นี่นะ นี่นะครับเครื่องเงียบมากลูกค้าดูนะครับในส่วนตัว นะฮะนี่ตัวแอร์ต่างๆเดิมๆนะครับ อ่านะครับน้ำมันน้ำน้ำยาหล่อเย็นก็ยังเป็นสีชมพูเดิมจากโรงงานเลย นี่นะฮะ เก็บจริงนะคันนี้ นะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะลูกค้าสนใจก็ติดต่อนะครับมาได้เลยนะศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์ดีได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ นะ ดี โฟร์ ดี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับนะเดี๋ยวจะพาไปชมอีก สอง คันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ